สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะ อันนี้เราอยู่ที่ช่องหวยฮานอยนะคะ อ่ะ ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะกับ ผลหวยฮานอยกันนะคะวันนี้เนาะ อ่ะ ดีใจด้วยนะคะเนาะกับเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนะคะเนาะ อ่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกกันในชุดนี้นะคะเนาะ แอดให้แค่ คัดสี่ชุดนะคะ จากสิบชุดเหลือสี่ชุดนะคะเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกกันในชุดนี้นะคะเนาะ มาดูเลขผลกันก่อนนะคะเนาะ อ่ะพิเศษนะคะออกกันที่ หกเก้าแปดนะคะ ข้างล่าง เก้าหกนะคะเนาะ อ่ะแอดให้เพื่อนๆนะคะ ในพิเศษนะคะ เด่นสองรองสี่ ไม่มานะคะเนาะ ในชุดเด่นของเราหลุดกันไปนะคะนะ ในชุดคู่นะคะ สิบชุดนะคะสีเขียวที่แอดเลือกไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะก็จะมีอยู่ที่ สาม สอง สี่ ศูนย์ สอง สอง หก สอง หก สี่ หก แปด เก้า หก เก้า เจ็ด หก เจ็ดและห้า สี่นะคะเนาะจะเป็นทั้งหมดสิบชุดนะคะ แอดคัดออกมาให้เหลือ สี่ชุดในวงกลมนะคะก็คือที่ หก สี่ ห้า สี่ เก้า หกและเก้า เจ็ดนะคะเนาะ อ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ตามในชุดนี้กันนะคะนะ ถูกกันไปนะคะในงวดนี้เนาะ <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนะที่ เข้าในชุดล่างกันนะคะวันนี้เนาะ สี่ชุดเน้นๆนะคะเข้าล่างกันนะคะวันนี้เนาะ อ่ะ ยินดีด้วยนะคะเนาะ อ่ะนะคะ ต่อมานะคะ ในชุดปกตินะคะ ออกกันที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ ข้างล่าง หกสองนะคะเนาะ อ่ะ มาดูในชุดวิ่งนะคะ แอดให้เพื่อนๆค่ะ เด่นที่หกรองเจ็ด อ่ะอันนี้เราเข้านะคะเนาะ เข้าในชุดวิ่งหกนะคะเนาะ เข้าในชุดเด่นหกกันเลยเต็มๆนะคะ นะส่วนในชุดคู่นะคะ แอด เลือกในสีเขียวให้เพื่อนๆนะคะสิบชุดนะคะก็คือ สองหกนะคะเนาะ แต่ว่าไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้เลือกตามแอดไหมนะคะนะ นะคะ อ่ะเราก็เข้ากันไปในชุดนี้นะคะสองหน่อยนะคะวันนี้เนาะ ปังๆกันไปสองหน่อยนะคะ อ่ะมาดู วี ไอ พี นะคะเนาะออกกันที่ ห้าแปดศูนย์นะคะ ข้างล่าง สองสองอ่ะ แอดในสูตรแอดมีศูนย์ศูนย์นะคะแต่แอดไม่ได้เลือกไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ขออภัยนะคะเนาะเนาะ มีนะคะแต่ไม่ได้เลือกไว้ให้เนาะ อ่ะขออภัยนะคะเนาะศูนย์ศูนย์นะคะ มาในชุดอยู่นะคะแต่ไม่ได้เลือกกันเอาไว้นะคะเนาะ อ่ะมาดู วี ไอ พี นะคะออกกันที่ห้าแปดศูนย์ ข้างล่าง สองสองนะคะเนาะ อ่ะในชุดวิ่งนะคะแอดให้ที่ห้าสี่ศูนย์อ่ะอันนี้แอดไม่ได้ระบุไว้ให้เนาะขออภัยจริงๆนะคะ เข้าในชุด ศูนย์นะคะเนาะ แอดลืมได้ไงนะคะเนี่ยโอ้ขออภัยจริงๆนะคะแอดลืม เลือกตัวเด่นลองให้กับเพื่อนๆในโซน วี ไอ พี นะคะขออภัยจริงๆเนาะ อ่ะมาดูในชุดนะคะ แอดอยู่ในสิบชุดของแอดนะคะ สิบชุดของแอดก็คือชุดที่สีเขียวนะคะเนาะ ยังอยู่ในสิบชุดนะคะไอ้ส่วนที่เราไม่ได้แต้มสีก็คือไม่ได้เลือกนะคะนะ เราไม่ได้เลือก มันจะมีเลขเยอะอย่างนี้นะคะแต่ว่าเราจะเน้นที่สีกันนะคะเนาะ อ่ะ ในชุดที่สิบชุดนะคะเข้าที่ สองสองนะคะเนาะ อ่ะแต่แอดไม่ได้ กากบาท คัดไว้ในสี่ชุดให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ ส่วนสี่ชุดเราก็เข้าไปที่เก้าหกนะคะเนาะ ส่วนสิบชุด รู้สึกจะเข้าทั้งหมดสองหน่อยนะคะก็คือสองสองกับ หกสองนะคะเนาะอ่ะ วันนี้เราก็จะมา คำนวณชุดใหม่กันนะคะเนาะ ในวันที่ ห้านะคะ อ่านะคะ แป๊บๆนะคะเนาะผ่านเดือนไปแล้วนะคะเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนนี้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว อ่านะคะ แอดเขียนไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูในสูตรกันนะคะว่า มีอะไรมั่งนะคะเนาะ อ่ะ ขยับกล้องนิดนึงนะคะเดี๋ยว ชุดแรกนะคะของวันนี้นะคะ อ่ะมาเลยนะคะ ติดในโซนเจ็ดนะคะเนาะ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดหกนะคะ และ เจ็ดเจ็ดนะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะติดในสายแปดนะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดหก และแปดเจ็ดนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ติดในสายเก้านะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก และเก้าเจ็ดนะคะ อ่ะ เห็นเลขกันเรียบร้อยคิดว่าน่าจะมากันเนาะวันนี้เนาะ อ่ะแอดขอเพิ่ม ในโซนเลขนิดนึงนะคะเนาะขอเพิ่มกันที่ แปดแปดนะคะ แปดสามนะคะ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ และ เจ็ดสามนะคะ อ่า ต่อมานะคะในชุดต่อมา ขอเพิ่มกันในโซนที่ ศูนย์สามนะคะ หกสามนะคะ หกศูนย์นะคะ เก้าศูนย์นะคะ อ่ะ แอดเพิ่มในโซนนี้นะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มกันต่อนะคะเนาะ อันนี้เพื่อนๆรับชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวแอดจะมาคัด ใน โซนอีกต่างหากนะคะเพื่อนๆนะ อย่าตกใจนะคะว่าซื้อหมดนะคะเนาะแอดจะมีสองช็อตก็คือ สิบชุดและสี่ชุดนะคะเนาะ วันนี้เราจะเขียนชุดรวมๆกันไปก่อนนะคะเนาะ แล้วเราจะค่อยมาคัดกันใน สิบชุดแรกนะคะแล้วก็ อีกตอนหลังนะคะก็จะเป็นสี่ชุดเน้นๆนะคะเนาะอ่ะวันนี้เราดูกันก่อนนะคะนะ อ่ะ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ อ่ะเพิ่มอีกหนึ่งชุดก็คือเก้าแปดนะคะ และ หนึ่งศูนย์นะคะ ศูนย์สี่นะคะ อ่าและก็ สี่สามนะคะ และ สี่เจ็ดนะคะเนาะอ่ะ ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลนะแอดขอให้ติดเบิ้ลเบิ้ลไว้ก็คือ แปดแปดนะคะและก็ หกหกเนาะ นะแปดแปดหกหก เพราะว่า เมื่อวานแอดติดเบิ้ลศูนย์ศูนย์ไว้ให้แต่แอดไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆนะคะแอดคิดว่า มันอาจจะไม่มานะคะเนาะก็เลยไม่ได้ติด อ่ะเดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะเนาะ อ่ะนะคะแอดไม่คิดว่ามันจะมาเบิ้ลศูนย์ศูนย์เนาะ อ่ะวันนี้เรามาเลือกกันแล้วในโซนนี้นะคะเนาะ มา มาดูในเลขกันนิดนึงนะคะ อ่ะขออภัยซูมนิดนึงเนาะ อ่ะ มาดูชุดวิ่งกันนะคะเนาะ อ่ะสิ้นสุดกันที่หกหกนะคะ อ่ะชุดวิ่ง วี ไอ พี พิเศษนะคะอ่ะไม่ใช่ชุดวิ่งฮานอยพิเศษนะคะวันนี้นะจะติดกันอยู่ที่ แปด เก้า ศูนย์นะคะเนาะอ่า แอดให้ติดที่แปดที่เก้าที่ศูนย์นะคะ ส่วนวิปกตินะคะติดกันอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะเนาะ อ่า ที่ศูนย์ที่หนึ่งและที่สองส่วน วี ไอ พี นะคะติดกันอยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะเนาะ อ่ะติดกันที่ศูนย์ที่หนึ่งที่สองแอดลืมไปหนึ่งตัวนะคะขออภัยเดี๋ยวแอดจะขอเขียนเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเนาะ นะคะตรงโซนล่างนี้เนาะ ขอเพิ่มที่ สามหนึ่งนะคะ และ สองสามนะคะ และ หนึ่งแปดนะคะเนาะ อ่ะแอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะนะอ่ะ มา สิบชุดแรกนะคะวันนี้ แอดจะใช้สีเขียวเนาะ อ่ะ สิบชุดแรกสีเขียวนะคะ ส่วนสี่ชุด สีส้มนะคะ อ่านนะ สิบชุดแรกสีเขียวสี สี่ชุดสีส้มนะคะจะเป็นตัวคัดเน้นๆนะ อ่ะ ชุดแรกวันนี้นะคะสิบชุดแรกของเราจะเลือกกันอยู่ที่ แปดเจ็ดนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะแอดขอขอถามเพื่อนๆนะคะว่าชอบเบิ้ลๆไหมถ้าชอบก็ติดเบิ้ลๆเนาะ อ่ะเบิ้ลๆนะคะเนาะ แปดสามนะคะ อ่ะถ้าชอบนะคะเนาะ อ่ะต่อมานะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ ศูนย์สามนะคะ เก้าแปดนะคะ และ หกสามนะคะ อ่ะต่อมานะคะ เก้าศูนย์นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์ สามหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสามนะคะ อ่ะสี่ศูนย์นะคะเนาะ วันนี้นะคะ เลือกกันไปเรียบร้อยนะคะเนาะ อ่ะ โอ้ลืมไปนะคะเนาะเดี๋ยว อ่ะ สิบชุดนะคะ แอดขอเลือกสีส้มนะคะวันนี้นะ ที่ หกสามนะคะ แปดสามนะคะ เก้าแปดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดลืมอีกหนึ่งชุดนะคะเนี่ย ก็คือ เจ็ดศูนย์นะคะ และแปดหนึ่งอ่ะ วันนี้ขอห้าชุดนะคะกับสีส้มเนาะ อ่ะสีเขียวเราขออภัยนะคะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีเขียวของเรานะคะว่า ไปได้กี่สีแล้วนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะสีเขียวเราสิบชุดนะคะเนาะ นะคะสีส้ม วันนี้แอดเพิ่มเป็นห้านะคะ อ่ะนะคะห้าชุดสีส้มนะคะ อ่ะ ส่วนเลขเด่นนะคะเนาะเด่นของเราวันนี้นะคะเดี๋ยว อ่าเลขเด่น วี ไอ พี นะคะเดี๋ยวแอดจะขอแต้มนิดนึงนะคะเนาะ ขอเน้นกันอยู่ที่ แปดกับเก้านะคะ อ่ะเด่นแปดรองเก้านะคะส่วนในชุดนะคะ ศูนย์กับ หนึ่งนะคะเนาะ อ่ะเด่นศูนย์รองหนึ่งนะคะ ชุดต่อมานะคะ ศูนย์นะคะ รองหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง รองศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ วันนี้แอดเลือกชุดในโซนนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะอ่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามอ่ะวันนี้เราจะได้มาลุยๆกันต่อนะคะ อ่ะงวดที่ผ่านมาเราก็หมานๆกันไปแล้วนะคะเนาะ อ่ะนะคะ วันนี้เราโดนกันไปสองหน่อยเนาะ อ่ะวันนี้นะคะก็ขอให้เรารวยๆกันอีกเหมือนวันเมื่อวานนะคะเนาะเมื่อวานเรารวยกันไปแล้วสองหน่อยนะคะก็โดนที่เก้าหกเต็มๆนะคะและ หกสองแอดไม่ได้เลือกไว้นะคะเนาะอ่ะสีส้มนะคะคือตัวที่เรานั่นนะคะเลือกกันไว้นะคะเนาะ อ่ะ ถ้าชอบนอกเหนือจากแอดได้นะคะเนาะ อ่ะวันนี้แอดก็รวบรวมเลขมาให้นะคะ ท่านใดชอบสิบชุดนะคะที่แอดแต้มสีเขียวไว้นะคะ ก็จะไปคัดเอาได้นะคะนะคัดตามที่ท่านชอบได้เลยนะคะส่วนสีส้มนะคะแอดคัดมาห้าตัวท่านชอบตัวไหนก็ได้นะคะหรือชอบตามแอดก็ได้เลยนะคะเนาะ อ่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางของฮานอยนะคะ อ่ะหวังว่าวันนี้เราจะรวยๆกันหมานๆกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปหวยลาวกันต่อนะคะเนาะ เมื่อคืนผลหวยลาวออกกันแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปกันต่อเนื่องนะคะ ขอลาคลิปนี้ไปนะคะขอขอบคุณค่ะ